อยู่ดีมันพลิกเอาใหม่อะไรเป็นอย่างเงี้ย
ใช่
ก็เนี่ยฮะอันเดียวโอนาน่าเพิ่งสัมภาษณ์ไง
อืม
โอนาน่าบอกว่าฤดูกาลที่แล้วมาคัสยิงเท่าไหร่นะสามสิบใช่ไหมคุณ
สามสิบ
สามสิบ
ใช่
คุณจำได้ใช่ไหมแล้ว เดือนอ่าปีที่แล้วคุณชมมาคัสแรชฟอร์ดว่าเก่งนี่
อ่า
แล้วทำไมฤดูกาลนี้มาคัสแรชฟอร์ดยิงไม่ถึงสิบอ่ะ
อืม
มันแปลว่าเขาไม่เก่งลงเหรอเขาบอกโอนาน่าบอกไม่ใช่
อืม เพราะ
มันอยู่มันอยู่ที่มันอยู่ที่ทุกคนต้องเจอต้องเจอทั้งความกดดันเจอทั้งอ่าสิ่งที่เปลี่ยนไปของฟุตบอลเจอ
อืม อืม
ด้านมืดของตัวเองอะไรอย่างที่พี่เม้งบอกเรื่องทัศนคติ
อืมอืม อืม
อ่าอะไรก็ว่าไปอยู่ที่ว่ารับมือแล้วออกมาเป็นแบบไหนแต่สิ่งที่แรชฟอร์ดเป็นอ่ะมันเหมือนเวลาลงไปเล่นอ่ะ
ครับ
เหมือนที่คนกูรูเมืองนอกทุกคนบอกทำไมเล่นแล้วมันเหมือนแบกโลกไว้ทั้งใบวะแค่เดินลงไปอ่ะบอลยังไม่ทันโดนเลยอ่ะทำไมหน้ามันเครียดขนาดนั้นวะ
อืม อืม
เออจาก
ภาษากายไม่ค่อยดีนะ
ภาษากายแรชฟอร์ด
ใช่
เออเออ
แย่แย่แย่แบบโคตรแย่แย่จริงๆนั้นมันเกิดอะไรขึ้นเกิดขึ้นกับคุณ
ครับ อืม
พอเกิดแล้วแล้วคุณรับมือมันยังไงล่ะ
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณไปจ้างทีม พี อาร์ ของเบคแฮมมา
ใช่
ใช่ใช่
อืม
นู่นเนี่ยเฮ้ยมันเฮ้ย
ใช่
เออมันมันมันคนละเรื่องนี่หว่า
มันไม่มันไม่ใช่ เออมันมันมันไม่ใช่นะเว้ย
เออ
มันไม่สิ่งที่ต้องโฟกัสอันดับแรกเบคแฮมมันโฟกัสฟุตบอลก่อน
เรื่องฟุตบอล เรื่องฟุตบอล
ใช่
เบคแฮมมันผ่านมาได้เพราะมันโฟกัสในสนามสิ่งที่มันควรทำคือซ้อมซ้อมให้หนักเอาชนะใจโค้ช
อืม ถูก ถูกอืม
โซเชียลไม่ต้องไปอะไรมากเออแล้วก็ทำผลงานให้ไม่ดีเดี๋ยวแฟนบอลมันจะกลับมาหาคุณ
อืม หรือเขาที่คิดถึงเจสซี่ลินการ์ดดำ
อาจจะอาจจะ
ไม่มีเพื่อนเต้น
เพราะว่าเพราะว่าเป็นคนสุดท้ายแล้วของของ
ของแก๊งนี้
กวนนั้นของ
ของ
เจสซี่
กวนนั้น
แก๊งนี้
ลินการ์ด
มาซิยาป็อกบาลิงการ์ดไปหมดแล้ว
เออ เออไปอยู่เกาหลียังเล่นไม่
คิดถึงเพื่อนคิดถึงเพื่อน
โอ้โห โดน โดนโคตรด่าโคตรหนักเลย
ไปอยู่เกาหลียังเล่นไม่ได้เลย
เจอโค้ชเกาหลีด่าสองรอบสามรอบ